แล้ววันนั้นเนี่ยรายการข่าวใส่ไข่ใช่ไหมที่เป็นคนเปิดประเด็นเราก็เลยตกใจอยู่เหมือนกันว่าเอาทำไมมาเล่นประเด็นนี้เออเพราะว่าเราไม่เคยบอกเขาหรือว่ามีข้อมูลกับเขา
ค่ะ
แต่เราก็พอจับคำพูดบางคำของเขาได้ว่า คำพูดบางคำมันมาจากคนที่เราบอกกันเองเนี่ยแหละ หลังจากที่ข่าวออกมาแล้วเนี่ยเราก็โทรหาแองจี้
ค่ะ
อืม
นะคะโทรหาแองจี้คืนนั้นเลยค่ะ
อืม
ว่าแองจี้ เอาข่าวมาจากไหน
อืม
เพื่ออะไรเพื่อแค่ต้องการ confirm ว่าไอ้สิ่งที่เรารู้สึกเนี่ย ที่เราบอกอ่ะเพราะเราบอกคนไม่เยอะ
อือฮึ
แล้วเรารู้ว่าคำพูดบางประโยคอ่ะ
ที่แน่ๆคือแม่ไม่ได้บอกเราสองคน
ใช่ไม่บอกอยากให้รู้เอง
แล้วเพิ่งมาพิมพ์ในกรุ๊ปเมื่อวาน
ช็อกกันไปเลยไหมล่ะ
เมื่อวานหรือเมื่อวานซืนแม่เพิ่งพิมพ์ confirm
ใช่ว่าจะทอด
กับพวกเรา
ดังนั้นเราก็โทรหาแองจี้แล้วเราก็บอกว่าแองจี้รู้มาจากไหนเพื่อจะ confirm ว่าไอ้สิ่งที่เราคิดว่าคนเนี้ยเป็นคนบอกเนี่ยให้ข้อมูลเนี่ย จริงหรือเปล่า
จริงไหม
อ่า
อ่ะ
อ่า
เรารู้สึกกับ รู้สึกแย่กลับมา
ค่ะ
เพราะว่าแองจี้กลับบอกว่า ไม่มีใครบอกหนูแต่มาจากที่แม่ไปออกรายการศึกสิบสองราศีแล้วหนูเห็นหน้าท้องแม่ แล้วก็เลยคิดว่าแม่น่าจะคลอดก่อนไอ
ฮะ
ขนาดคนท้องมาก่อนยังดูบุ๋มไม่ออกเลยนะ
ใช่ดูไม่ออกจริง
ว่าบุ๋มจะคลอดเมื่อไหร่อ่ะว่าบุ๋มจะคลอดเวลาเราเห็นใครท้องเรารู้เลยไหมว่าสัปดาห์ไหน
ๆ ไม่รู้แม่
อืม
ไม่รู้หรอกถูกป่ะ แล้วแองจี้จะรู้ได้ยังไง
อืม
คือเราสิ่งที่เราไม่ชอบคือทำไมต้องโกหก
อืม
ทำไมต้องโกหกซ้ำโกหกซ้อนโกหกว่า ขนาดเราว่าเราโทรไปแบบใจใจแล้วนะแล้วเขาก็ยังโกหกเราซ้ำว่า ก็หนูดูจากรายการอย่างนั้นอย่างนี้แล้วดูเห็นจากหน้าท้องแล้วก็เลยคิดว่าแม่น่าจะคลอดช่วงนี้ หนูเก่งเกินไปแล้วนะลูกหนูยิ่งกว่าหมอสูอีกนะ
อ๋อ อันนี้คือหมายถึงว่าบอกเลยเหรอว่าจะเทาะคลอดช่วงไหน
จะจะคลอดเมื่อไหร่
ออกคลอดก่อนเลี้ยวรถเมล์และไอซ์พูดคำนี้เลย
อ๋อ
รู้ได้ยังไงทั้งๆที่ท้องฉันได้เล็กกว่าเขาอีกก็คือในเรื่องในเรื่องอันนั้น
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วคำพูดที่เราคุยกับแองจี้ในคืนนั้นก็ไปอยู่ในเพจเจ๊มอยต่อไปเราก็เลยรู้ว่าอ๋ออะไรมัน connect กัน
เชื่อมกัน
เชื่อมกันยังไงบ้างส่วนคนที่บอกว่าไอ้ข่าวที่บอกว่ามีสไตลิสต์ประจับท้องแล้วก็แล้วก็จับได้ว่าเราท้องแล้วก็เลยมาบอกว่าจะคลอดเมื่อไหร่ ไม่จริงไม่ใช่สไตลิสต์ค่ะเป็นช่างแต่งหน้าชื่อตึกอยู่ที่ไทยรัฐนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วนางก็จับท้องฉันวันนั้นด้วยชุดอีพองๆสีสีสีเทาๆที่ให้สัมภาษณ์วันนั้นแล้วแหละ
อ่าฮะ
แล้วก็กลายเป็นว่าพอมาจับท้องแล้วนางก็ตะโกนท้องเหรออะไรอย่างเงี้ยกลางลั่นไทยรัฐเลยอย่างงี้
อ่า
เราก็เลยแบบ แต่ไม่ควรไปเดินบอกชาวบ้านว่าเป็นสไตลิสต์แต่ไม่ควรไม่ควรโบยเพราะสไตลิสต์นั่งร้องไห้อยู่บอกว่าหนูไม่เคยบอกใครนะแม่
อ่า
เออนี่คือโอเคนี่ประมาณดราม่าประมาณนี้นะเอาคือประมาณว่าคุณแฉฉันฉันแฉคุณนะก็จบนะแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสแต่แค่รู้สึกไม่ดีที่โกหกซ้ำ
ค่ะ อืม
อืมแค่นั้นเอง
อ่ะ